Learning to love what God loves the most, the way that God loves it.
ให้เราดูในหัวข้อเรียนรู้ที่จะรักอย่างที่พระเจ้าทรงรักมากที่สุดและในแบบที่พระเจ้ารักมันด้วย
I'm not giving you any clues, but you, could you, anyone dare to guess what God loves the most?
ใครสามารถเดาได้บ้างว่าพระเจ้ารักอะไร
The world, right.
รักโลกนะคะ
The world. Now, love is something we all want.
ความรักเป็นสิ่งที่เราต้องการ
Yet it's something we seldom appreciate fully.
แต่เป็นสิ่งที่บางทีเราไม่ค่อยจะซาบซึ้งหรือเห็นคุณค่ามันนะ
You can't buy it.
เราซื้อไม่ได้
You can't sell it.
ขายก็ไม่ได้
You can't see it.
มองไม่เห็นด้วย
Yet it is as real as the hands in front of your face.
แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาแต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเหมือนกับสิ่งที่ตาเรามองเห็น
We want to be in it when we're out of it.
เว้นเวลาเวลาที่เราขาดความรักเราก็อยากจะเดินเข้าไปอยู่ในความรัก
And when we're in it, we have to make it grow.
และเมื่อเราอยู่ในความรักเราจำเป็นต้องทำให้มันเติบโต
Because if it doesn't grow, it dies.
เพราะถ้าความรักไม่เติบโตมันตายนะคะ
Even when we think we've got it,
และถึงแม้ว่าในเวลาที่เราคิดว่าเรามีความรัก
we can lose it.
เราอาจจะสูญเสียความรักไปโดยไม่รู้ตัว
And when we lose it, it hurts us more than anything else.
และความรักมันก็ทำให้เราอกหักเสียใจเจ็บใจมาก
Yet we long for it more than any other possession.
แต่เราก็ยังอยากได้และโหยหามันมากกว่าทรัพย์สิ่งของใดๆ
It's that funny little thing called love.
สิ่งนั้นเรียกว่าความรัก
Now, this lady, Helen Keller.
ผู้หญิงคนนี้ชื่อเฮเลนเคลเลอร์นะคะ
Anybody ever heard of Helen Keller?
ใครเคยได้ยินเฮเลนเคลเลอร์บ้าง
Yeah? A few people, right? Uh, born normal, but uh, as a baby, she became, she got a disease and she became blind and mute.
ผู้หญิงคนนี้นะคะเกิดมาก็ปกติเหมือนเด็กทารกทั่วไปแต่ว่าพอติดเชื้อเชื้อหนึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยตาบอดนะคะแล้วก็เป็นใบ้ในที่สุด
And she became uh, mute before she'd learned how to speak.
เป็นใบ้ก่อนที่จะเรียนรู้พูดได้ในสมัยเด็กๆซะอีกนะคะ
Can you imagine that?
ลองคิดดู
All the
ตลอดเวลาเลย
you can't see anything, all just darkness.
คือมองไม่เห็นตาบอดมืดมิดสนิท
Right? And you can't hear anything.
แล้วก็ฟังอะไรไม่ได้เหมือนคน ทั่วไป
It's not, not mute, deaf, sorry. It
พูด
wasn't mute. Deaf.
เป็นเป็นใบ้นะคะขอโทษคือยังได้ยินอยู่แต่เป็นใบ้พูดไม่ได้
Whoever typed this didn't get enough sleep.
ใครพิมพ์ผิดก็ไม่รู้
Right. Imagine never seeing a colour.
ลองนึกภาพดูถ้าพี่น้องมองไม่เห็นอะไรเลยมองเห็นแต่สีดำสีอื่นมองไม่เห็น
Imagine never hearing the sound of someone's voice.
และไม่สามารถได้ยินเสียงใครเลย
The only way she could communicate with the outside world was through touch.
สิ่งเดียวที่เฮเลนเคลเลอร์สามารถที่จะใช้ประสาทสัมผัสได้ก็คือการสัมผัสนะคะด้วยมือ
And through smell.
และด้วยกลิ่น
And uh, in her book, she says she, she always knew when her father was coming because of his smell.
แล้วก็ในหนังสือของเฮเลนเคลลี่เขียนไว้ว่าเธอรู้ว่าเวลาพ่อเดินเข้ามาใกล้เพราะว่ากลิ่นตัวพ่อโชยมาก่อนนะคะ
I'm pretty sure we should have sent, we should have had gold bar soap around in those days, so that she wouldn't have known who he was.
สมัยนั้นยังไม่มีโกบาขายนะคะต้องมาอุดหนุนโกบาถึงจะได้ตัวจะได้ไม่เหม็นนะคะ
Right. She actually became the first deaf and dumb person to get a university degree.
เธอเป็นผู้หญิงหรือเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะคะที่สามารถที่จะได้รับปริญญาได้ทั้งๆที่เป็นใบ้แล้วก็ตาบอด
And she ended up being a very successful author.
แล้วก็กลายมาเป็นผู้เขียนหรือนักเขียนที่มีชื่อเสียงในโลก
And she wrote this: the best and most beautiful things in this world cannot be seen or even heard, but must be felt with the heart.
แล้วเธอก็เขียนประโยคนี้ไว้ว่าสิ่งที่ดีและสวยงามที่สุดในโลกนั้นไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทตาหรือหูแต่ต้องรับรู้ด้วยหัวใจ
What an amazing thing for someone with her disabilities to be able to declare.
ช่างเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะคะแม้ว่าเธอจะพิการทางสายตาแต่เธอก็พูดประโยคนี้ออกมาได้
Now, we've been showing my sister and brother-in-law around. He's not very well, by the way. He's back at home.
ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาจำรันจำมาเกรตก็ได้เดินทางพาพี่สาวพี่เขยไปเที่ยวในที่ต่างๆแล้วก็พี่เขยก็วันนี้ไม่สบายไม่ได้มา
And on Thursday, we went to our church in, in uh, Ban Ket Asajan, Miracle Village.
เมื่อวัน พฤหัสนะคะก็ไปที่เขตอัศจรรย์ที่คริสตจักรที่นั่นนะคะ
And we saw the newest member of our church family.
แล้วก็มีสมาชิกคนใหม่ที่เพิ่งคลอด
There she is.
เป็นผู้หญิง
So new that she hasn't got a name yet.
เพิ่งคลอดมายังไม่ตั้งชื่อเลย
Right? The parents are busily, they were reading the Bible before they come up with a name. I said, all of it?
พ่อกับแม่กำลังอ่านในพระคัมภีร์เพื่อที่จะหาชื่อ
Right?
จะอ่านทั้งเล่มให้จบ
So, anyway, she's bo- she was born on February the first.
เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภา
So only a few days old.
ยังไม่มีชื่อหรอยายผู้หญิง
No, maybe. She's checking.
น้องกุมภาไง
Right, what? You're going to call her Gumpa?
น้องกุมภาน่ารักดี
So Nock has named the child. <laughs> You just got to inform the parents now that your little girl's named February, right? <laughs> Right.
ตั้งให้ชื่อเล่น
And uh, she was a real cutie. She was just lying there.
เธอก็น่ารักมากนะคะนอนหลับ
Right? And everyone was stood around smiling. Everyone was like this. Mm.
ทุกคนก็เดิน
And people reaching out and going, you know, making, communicating in baby language.
นะคะผู้ใหญ่ก็มองดูแล้วก็พูดภาษาเด็กแบบเบาะอ้อแออ้อแอนะคะกับเด็ก
Right. Knock wasn't there. Um, <laughs> we were going coochie coochie coo and that kind of stuff.
เขาไม่พูดอย่างนั้นอาจารย์
Yeah. And, and what said?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Okay, right, there you go. <laughs> And, uh, and, and people just, she was saying, love me, without saying anything.
คือพูดง่ายก็คือว่าเด็กคนนี้เหมือนกับว่าโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรแต่ก็เหมือนกับกำลังพูดว่ารักฉันเถอะรักฉันเถอะอะไรเงี้ย
And, and people, everyone wanted to pick her up and give her a cuddle.
ทุกคนก็อยากจะอุ้มเธอแล้วก็เอาเธอมากอดเอาไว้
Right? Now, when God made the earth,
พี่น้องคะตอนที่พระเจ้าสร้างโลก
He saw the earth just like that.
พระองค์ก็มองดูโลกก็เหมือนกับที่เรามองดูเด็ก
And he loved the earth more than anything else.
พระองค์ทรงรักโลกมากกว่าสิ่งใด
In fact, the first thing we know about God in the book of Genesis is, in Genesis one one, is that God is creator.
และสิ่งแรกเลยนะคะที่เป็นพระลักษณะนะคะของพระเจ้าที่เราเห็นได้ในพระคัมภีร์คือพระองค์เป็นพระผู้สร้าง
And when he'd finished creating the earth,
และเมื่อพระองค์นะคะสร้างโลกเสร็จ
God looked at it and he said,
พระองค์ก็มองดูโลกใบนี้ แล้วบอกว่า
it is, it is good.
พระองค์ตรัสว่าดี
Right? God was pleased with what he made.
พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่พระองค์สร้างมาแล้ว
The Bible describes God as being love himself, love itself.
และพระคัมภีร์นะคะได้เรียกพระเจ้าอธิบายพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก
Right? So imagine all that love going into the creation of the world.
น้องลองนึกสภาพดูความรักของพระเจ้าที่เทลงไปในโลกที่พระเจ้าสร้างเอาไว้
All that love available for you and for me today.
และเป็นความรักที่พระเจ้ามีให้สำหรับท่านและข้าพเจ้า
That's what we were singing about earlier.
นั่นคือบทเพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อกี้นี้
That God is love and He loves us.
ว่าพระเจ้า ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงรักเรา
So then in the story in Genesis, along comes the devil, and through rebellion and lies and deception, he brings separation between, between man and the love of God.
แต่ในหนังสือปฐมกาลก็บอกเราเอาไว้นะคะว่ามารซาตานเข้ามาแล้วเป็นยังไงหลอกล่อนะคะมนุษย์จนที่สุดแล้วก็แยกให้มนุษย์เนี่ยอยู่ห่างจากความรักของพระเจ้า
But we got some good news today.
แต่ข่าวดีในวันนี้ก็คือว่า
And that good news is that love always finds a way.
ความรักนั้นชนะอยู่เสมอ
Right? In any situation, any circumstance, love will conquer.
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่ความรักย่อมมีชัยชนะ
And God found a way, even though sin, rebellion, lies, deception separated us from him.
และพระเจ้าเองนะคะแม้ว่าจะมี ซาตานที่ได้ส่งนะคะความบาปการกบฏการไม่เชื่อฟังอะไรต่างๆเข้ามาแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้
John three sixteen tells us this, for God so loved the world that he sent his only Son.
เหมือนในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์
Right? Why did God send his Son?
พระองค์ทรงส่งบุตรองค์เดียวมาทำไมคะ
Because he loved the world.
เพราะว่ามาสำแดงความรักแก่เรา
Now, God loves you.
พระองค์รักท่าน
But he doesn't just love you.
แต่พระองค์ไม่ใช่แค่รักท่านเท่านั้นจบ
He loves the person next to you.
พระองค์ทรงรักคนที่นั่งอยู่ข้างๆท่านด้วย
When someone asked Jesus what they should do, he told them to love your neighbor as you love yourself.
จำได้ไหมมีคนมาถามพระเยซูว่าจะต้องปฏิบัติอะไรยังไงพระเจ้าพระเยซูก็ตอบไปว่าจงรักพระเจ้าหรือว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
Why should you do that?
ทำไมเราต้องทำอย่างนั้น
Right? Well, simply because God loves them as much as he loves you.
ง่ายๆก็คือเพราะว่าพระเจ้ารักเขาเหล่านั้นเท่ากันกับที่ทรงรักท่าน
And just think about your neighbors for a moment.
งั้นให้เราคิดถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเพื่อนบ้านของเราคนที่นะคะเรารู้จักอะไรต่างๆ
God wants you to love your neighbors to the point where they see his love in you.
พระเจ้าอยากให้เรารักคนเหล่านั้นนะคะและอยากให้คนเหล่านั้นได้เห็นความรักของพระเจ้าผ่าน
Now, my next door neighbor is French.
เพื่อนบ้านของอาจารย์ไบรอันเป็นชาวฝรั่งเศส
And I'm English.
และอาจารย์เป็นคนอังกฤษ
And French, English
และอังกฤษ
don't always get on.
อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่ค่อยจะถูกชะตากันนะคะเหมือนกับไทยกับเขมรไทยกับพม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ น้องคล้ายๆกัน
That's right. Bit, bit like the, the Burmese and the Thais. Ooh.
แต่เรารักกันเนาะเนาะเนาะ I love you
That's why she always sits with the Filipinos.
<laughs>
Right? <laughs>
เรารักนอ
Right? But my neighbour is a good friend.
แต่ว่าเพื่อนของอาจารย์กลับเป็นเพื่อนสนิทนะคะ
And we go out for meals together.
เราไปกินข้าวด้วยกัน
It doesn't matter that he's French.
มันไม่เห็นจะเป็นไรเลยแม้ว่าเขาจะเป็นคนฝรั่งเศส
And when he thinks of me being English, he simply does this.
<laughs> แล้วแกก็ชอบทำทำหน้านะคะ
Right? It's what the French do.
คนฝรั่งเศสจะทำแบบนี้
And the Belgians.
แล้วคนเบลเยียมด้วย
Oh, so, no, the Belgians do this. <laughs>
เบลเยียมจะทำอย่างนี้มากกว่านะคะ
And, and eat chocolate. So, <laughs> so it's good to love your neighbor.
ดังนั้นเป็นสิ่งดีที่เรารักนะคะเพื่อนบ้านของเรา
Because then you'll find out that your neighbor is perhaps not such a bad person after all.
เพราะว่าบางทีนะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นเราก็จะเห็นว่าบางทีเพื่อนบ้านของเราก็โอเคอยู่ ไม่ได้เลวร้าย
Now, I had a neighbor, not Philippe, not the Frenchman, another one.
อาจารย์เคยมีเพื่อนบ้านนะคะไม่ใช่คุณฟิลิปคนนี้นะ
Uh, this was a Thai neighbor.
เป็นเพื่อนบ้านชาวไทย
And he didn't like me at all.
และก็คนนั้นไม่ชอบอาจารย์เลย
But I would stand outside our front door and I would bless him every day.
แต่อาจารย์ก็เคยยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็อวยพรเขา
And he would take his dog for a walk.
แล้วเขาก็จะพาหมาไปเดิน
And he would look the other way.
แล้วก็พอมาถึงหน้าบ้านอาจารย์ก็จะหันไปทางอื่น
I was stood there and I would just wanted to say good morning to him, and he would look the other way.
นะคะอาจารย์ก็ยืนอยู่ที่นั่นอยากที่จะสวัสดีแต่เขาก็หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง
But as Chinky read out this morning,
แต่เหมือนกับที่ชิงกี้ได้อ่านไปเมื่อเช้านี้
I'm very impressed that Pastor Nock just quoted it off, not read it. She just,
มัน <laughs> มันท่องได้นะคะ
just, just a little thing. I memorized the entire Bible.
No, that's why I have gray hair.
<laughs> And so I kept on blessing him.
อาจารย์ก็อวยพรเขานะคะ
And every day as he walked past, his head turned round a little bit more.
แล้วก็ยิ่งอวยพรหัวเขาก็ยิ่งหันเข้ามาเรื่อยๆใกล้ละใกล้จะมองอาจารย์ ละ
I think he was more fascinated at what I was doing than, than, than being indifferent.
นะคะก็เลยเริ่มต้นที่จะแปลกใจใช่ไหมเห็นอาจารย์แบบอธิษฐานอวยพร
And even his dog got interested.
ขนาดหมาก็เริ่มจะหันหัวมาทางนี้แล้ว
And eventually his head turned all the way round.
สุดท้ายนะคะก็หันมานะคะมองดู
So then I moved to phase two.
อาจารย์ก็เลยเข้าขั้นที่สอง
Phase two of sharing love with your neighbor.
นะคะขั้นที่สองของการแบ่งปันความรักกับเพื่อนบ้านคืออะไร
I started to say hello the Thai way.
ก็เลยบอกว่านะคะสวัสดีใช่ไหมเป็นภาษาไทย
Gave him the nod.
อาจารย์ก็พยักหน้านะคะยังไม่สวัสดีทีพยักหน้าก่อน
Right? And very slowly, each day, his head would start to move in a nod.
แล้วก็ เขาก็เริ่มต้นจะพงกนะคะกลับมา
And I did this for two months.
ประมาณสองเดือนนะคะพงกหน้า
And after two months, we started to talk. Good morning.
สองเดือนผ่านไปได้มาแล้วหนึ่งคำ Good morning สบายดีไหม
How are you today? Right? And then one day, a concrete wall fell over.
จนกระทั่งวันหนึ่งจำได้ไหมคะกำแพงของเขาพังลงมา
And I saw him trying to lift it up, and it must have weighed, oh, maybe a ton. He couldn't lift it.
แล้วก็เขาก็พยายามที่จะยกแต่ว่ายกไม่ได้เพราะมันหนักมาก
But at that time, I had a big Isuzu truck with a winch on the front.
แต่ตอนนั้นนะคะอาจารย์ขับรถอิซูซุที่มันมีตัววินช์ตัวดึงอ่ะเรียกอะไรไม่รู้นะคะ
Right? And I never used it.
ไม่เคยใช้มาก่อน
Isuzu had donated it to the army and never used it for anything.
อิซูซุให้มาตอนสึนามิแต่ว่ายังไม่ได้เคยใช้ประโยชน์เลย
So while he was trying to lift his wall up, I went out with my truck and I attached the front of the cable to the wall and we winched it back up into place.
สุดท้ายนะคะอาจารย์ก็เลยขับรถไปแล้วก็ใช้ตัววินช์นี่ค่ะก็ดึงกำแพงคอนกรีตขึ้นมา
And then I became his best friend.
ท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด
Right? I wasn't horrible after all.
เห็นไหมเขาก็ได้ค้นพบว่าที่จริงแล้วอาจารย์แอนก็ไม่ใช่คนเลวร้าย อะไร
I was the one that helped him put his wall back up.
ผมเป็นคนที่ช่วยเขาให้กำแพงเขา กลับคืนมาได้
You see, love finds a way.
เพราะนั้นเราเห็นได้ว่าถ้าเรามีความรักนะคะความรักก็จะเอาชนะได้
So God sent his son, Jesus,
ดังนั้นพระเจ้าก็ส่งพระเยซูบุตรองค์เดียวลงมา
to pay the price for our rebellion.
ที่จะ จ่ายนะคะราคาเพื่อลบล้างผลแห่งการกบฏของเราทั้งหลาย
So that what Jesus loves the most could be free.
เพื่อที่ว่าสิ่งที่พระเยซูรักมากที่สุดนั้นจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ
This is what Jesus said in, in John fifteen thirteen.
พระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสามว่า
Greater love has no one than this, than one lay down his life for his friends.
ไม่มีผู้ใดที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน
And later on in John fifteen, he says, and now I call you friends.
และอีกข้อหนึ่งนะคะเช่นกันในยอห์นบทที่สิบห้าพระเยซูตรัสว่าเราเรียกเจ้าว่าสหายเหมือนกัน
Right now, I'm not preaching to you so you can uh, think that I'm telling you that you've got to go and die for somebody.
ไม่ได้เทศนาในวันนี้เพื่อให้ท่านเนี่ยไปเสียชีวิตตายแทนใครสักคนหนึ่งไม่ใช่
No, it's actually harder sometimes to live for somebody.
พี่น้องรู้ไหมตายแทนอ่ะมันไม่ยากมันไม่ยากหรอกแต่ <laughs> การมีชีวิตอยู่เนี่ยมันยากกว่า
Right? Because if you die for somebody, well, the thing is you haven't got to do it again, have you? <laughs>
เพราะว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยตายแล้วก็จบใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่ต่ออยู่เพื่อเขาเนี่ยโอ้โหบางทีมันยากเย็นแสนเข็ญ
You can only do it once. But if you live for someone, you have to live for them twenty-four seven.
เราต้องอยู่เพื่อเขายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
It's an ongoing thing.
มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำอยู่อย่างต่อเนื่อง
And if it's somebody who doesn't re- uh, respond to your love, then it gets more difficult.
ยิ่งคนคนนั้นไม่ยอมตอบสนองต่อความรักของเรามันก็ยิ่งยากยิ่งขึ้นอีก
Right? So to lay down your life doesn't mean to physically die. It means to put others' welfare above that of your own and to do it willingly.
เพราะนั้น การที่เรานะคะรักใครสักคนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมสละชีวิตแต่หมายถึงการที่เราเห็นถึงสิ่งที่เป็นความจำเป็นในชีวิตของเขามาก่อนเรา
In the end, the secret to receiving love is learning how to give love.
ที่จริงแล้วนะคะเคล็ดลับของการที่เราจะได้รับความรักก็คือการที่เราเรียนรู้จักที่จะให้ความรักซะก่อน
Even when it's not appreciated the way we'd like it to be.
และแม้ว่าความรักนั้นเขาไม่ได้ตอบสนองอย่างที่เราอยากจะให้เขาตอบสนองเท่าไหร่
Yet love has a habit of coming back to us in surprising ways.
แต่ความรักมันเป็นสิ่งวิเศษเมื่อเราหว่านตรงไหนมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา
You know, God didn't wait for us to love him back.
พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าไม่ได้รอให้เราที่จะรักพระองค์ตอบกลับ
But he loves us anyway.
แต่ก็ยังรักเราอยู่ดีหนีไม่พ้น
Even, even if we don't know him or understand him, he still loves us.
จะรู้จักพระองค์หรือไม่เข้าใจพระองค์พระองค์ก็รักเราอยู่ดี
This is one of the most powerful verses in the Bible.
ข้อที่มีพลังมากในพระคัมภีร์ข้อหนึ่งก็คือ
Romans five eight.
โรมบทที่ห้าข้อแปด
But God demonstrates his own love for us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นสิ้นพระชนม์เพื่อเรา
If you're waiting for someone to love you,
พี่น้องคะถ้ารอให้ใครสักคนมารักเราเนี่ย
you might wait a long time.
รับรองว่าอาจจะรอนานตลอดไป
Instead of waiting for someone to love you,
ดังนั้นแทนที่เราจะมัวรอให้มีคนมารักเรา
start loving someone.
ควรที่เรานะคะเป็นฝ่ายที่สำแดงความรักให้กับคน รอบข้าง
Start loving your neighbors.
รักเพื่อนบ้าน
Start loving the people in your family.
รักคนในครอบครัวให้มากๆ
Start loving the people who aren't in your family.
รักคนที่นะคะเขาอาจจะไม่กินเส้นกับเรา
And love will find you.
และความรักนั้นจะย้อนกลับมาหาเรา
If you want to love what God loves the most,
ถ้าอยากจะรักสิ่งที่พระเจ้ารักมากที่สุด
just have a look around.
มองดูรอบข้างสิคะ
Look around you this morning.
มองดูรอบๆตัวท่าน
There's lots of people to love.
มีคนมากมายที่เราสามารถสำแดงความรักให้กับเขา
And there's even more as soon as you walk through those doors.
ยิ่งเดินออกจากประตูนู้นนะคะไปก็จะเห็นว่าว้าวมีคนมากมายที่เราสามารถสำแดงความรักให้กับเขา
Right? Jesus didn't intend us to be a church in a building. He intended us to be the church in the community.
พระเยซูไม่ได้ปรารถนาให้เราเป็นคริสตจักรที่ติดอยู่ในห้องเฉพาะวันอาทิตย์แบบนี้แต่พระองค์ปรารถนาให้เราเป็นคริสตจักรที่ออกจากห้องไปยังชุมชน
And everywhere we go,
ทุก ที่
whoever we meet, in God's love.
ไป ไม่ว่าไปที่ไหนเราสามารถที่จะนำความรักของพระเจ้าไปด้วย
Amen?
อาเมน
So, uh, God, we pray that God will bless you.
ดังนั้นเราอธิษฐานขอให้พระเจ้า อวยพรท่านทุกคน
I want to bless every family here this morning.
เช้านี้อยากจะอวยพรทุกครอบครัว
That there'll be love throughout the whole family.
ที่จะเป็นครอบครัวที่มีความรัก
We bless every husband and every wife, even if Your wife or your husband isn't here today.
วันนี้นะคะเราขออวยพรทุกคนที่เป็นภรรยาทุกคนที่เป็นสามีหรืออาจจะตัวคนเดียว สามีไม่ได้อยู่ภรรยาไม่ได้อยู่ก็ตาม
We bless you as people who have come together, united by this thing called love.
แต่ท่านก็เป็นครอบครัวเดียวกันเพราะความรักของพระเจ้าได้หล่อหลอมท่านเข้าด้วยกัน
And we ask that as you give love,
เมื่อท่านให้ความรัก
you will also receive love.
ท่านจะได้รับสิ่งที่ท่านหว่านนั้น
Because as Jesus said, it is better to give than to receive.
เพราะ พระเยซูตรัสไว้ว่าการให้ก็เป็นสุขยิ่งกว่าการรับ
And it was so good that the Apostle Paul said the same thing. It's better to give than to receive.
เปาโลก็พูดเอาไว้นะคะ
So isn't that great?
เป็นสิ่งที่ดีมากๆดังนั้นขอให้พระเจ้าอวยพรท่านทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
So be blessed in the name of the Lord Jesus.